อ่าอะไรกันเนี่ยต้องมาคอยจัดใหม่เลย อยู่ดีจะเป็นแบบนี้ได้ไง เดี๋ยวผมขอจัดระเบียบใหม่หน่อยนะครับ ก็จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อย เหมือนกันเลย ตรงกันสักเท่าไหร่ แต่ก็ น่าจะพอดูได้นะครับ นี่ครับผม แบบนี้เลย นะครับผม ดนตรีก็ไม่ ไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ มันก็เป็น ตามสีแบบนี้เลยครับผม นี่ วันนี้แต่เขียนได้ว่าที่มือเนี่ย จะทำการแบบว่า เอามือแบบ จับตาแบบ แบบนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นี่ก็จะเป็นแบบ หมายเลขนะ เป็นหมายเลขนักโทษนะครับ อย่างว่าเป็นแบบนัมเบอร์แบบนี้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ นักโทษหมายเลขศูนย์สี่สองเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งห้าครับผม นี่ครับผมส่วนท้ายก็ เป็นแบบนี้เลยครับผม แต่ถ้าถ่ายติดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่าครับตรวจ อ่าครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม